เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดบริเวณนี้กันครับ ตรงบริเวณนี้มันจะรับน้ำหนักเยอะ และตัวหมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันจะเสื่อมแล้วก็แตก วางเข้าไปที่ศีรษะแบบนี้ แล้วก็เก็บคาง เอามือจับอย่างนี้นะครับสองข้างนะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้นดึงมาข้างหลังแบบนี้
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
จากอาการปวดบ่าที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ผมสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อและนวดกล้ามเนื้อเพื่อแก้อาการปวดไปแล้วนะครับ แต่อาการปวดพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ซ้ำๆซ้ำๆหลายๆท่านน่าจะมีปัญหาอยู่ เคยปวดบ่าปวดคออย่างนี้ พอไปนวดไปคลายกล้ามเนื้ออาการมันดีขึ้นแล้ว แต่มันกลับมาปวดอีก เราจะทำกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดบริเวณนี้กันครับ อาการปวดที่มันมีอาการปวดเกิดขึ้นนะครับ มาจากกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงบ่าตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นนานๆนะกระดูกต้นคอนะฮะตรงบริเวณนี้มันจะรับน้ำหนักเยอะ และตัวหมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันจะเสื่อมแล้วก็แตกได้นะครับ ดังนั้นวิธีการที่เราจะจัดการกับเขาเนี่ยก็คือการจัดการกับตัวกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้นครับ ซึ่งวิธีการจะทำแบบไหนมาดูกันนะ วิธีการก็คือเราต้องใช้พวกอุปกรณ์เป็นยางยืดแบบนี้นะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อคอมันแข็งแรง การออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นคอให้แข็งแรงเนี่ยไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะดีขึ้น มันจะต้องออกอย่างน้อยประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ถึงจะเริ่มเห็นผลเนี่ยนะ แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสัก สาม เดือนถึง หก เดือนที่มันจะแข็งแรงขึ้นโดยที่อาการปวดจะหายไปเลยนะครับ คนที่ทำจะต้องทำบ่อยๆ แล้วก็ต้องทำทุกวันเพื่อจะให้อาการมันดีขึ้น ทีนี้มาดูวิธีการเริ่มแบบง่ายๆกันก่อน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยสอนการแบบว่ารักษาแบบเริ่มต้นเนาะมันก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าเริ่มแบบง่ายๆเนี่ยมาดูกัน ให้เริ่มอย่างนี้ คอเรามันต้องตรง คอเราเราต้องนั่งคอตรงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราฝึกนะครับ ถ้าเรานั่งคออย่างนี้หลังค่อมไหล่ห่อเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะอยู่ใน position ไม่ถูก เราควรจะต้องให้มันเหมาะสมเนาะ วิธีการเราก็จะนั่งตัวตรงนะครับ เปิดไหล่ขึ้น เปิดไหล่ไปทางด้านหลังแบบนี้นะครับ อย่างแรกเราอยากจะให้ตัวกล้ามเนื้อเขาอยู่ในท่าที่เหมาะสม พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะฝึกการเงยต้นคอก่อน วิธีการเงยก็เงยขึ้นมาตรงๆแบบนี้ เงยคอแบบนี้ เราผ่อน ถ้าเราเงยแบบนี้แล้วเรารู้สึกตึงนะครับ ให้เราใช้พวกยางยืดหรือผ้าก็ได้นะคล้องไปที่คอ แล้วดึงลงไปแบบนี้ แล้วเงยคอขึ้น มันจะรู้สึกสบายมากกว่านะครับ แบบนี้ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ในท่าแรก เหมือนเป็นการ warm up คอก่อนนะ ต่อไปท่าที่สองครับ เราจะฝึกเก็บคางครับ เก็บคาง แบบนี้ ทีนี้ฝึกเก็บคางแบบนี้ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสักเซตสองเซตเนาะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าทำแล้วมันไม่มีอาการปวดไม่มีอาการตึงเราไปต่อได้ เราเพิ่มความยากได้โดยการใช้ยางยืดนี่แหละ วางเข้าไปที่ศีรษะแบบนี้ แล้วก็เก็บคาง แบบนี้ สิบครั้งนะครับ เป็นหนึ่งเซตแล้วก็พัก เวลาทำเราต้องไม่เวียนศีรษะเนาะทำถ้าใครรู้สึกว่าวิงเวียนหัวปวดตึงเนี่ยไม่ไหวไม่เอานะครับ ถ้าใครทำได้ทำต่อสักเซตสองเซตเหมือนกัน แบบนี้นะครับ ต่อไปให้เราตั้งสี่ขาในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใช้ตรงสะบักนะ โกงสะบักขึ้นโกงหลังขึ้นมองเห็นนะครับหลังโกงขึ้นดึงสะบักเข้าหากันแอดหลังลงแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ทำสักเซตสองเซตเหมือนกันนะครับเพื่อบรรเทาอาการปวดแล้วก็สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่บริเวณคอบ่าได้ด้วยนะพวกนี้นะครับต่อมาหลังจากนั้นนะดูที่หูกับคางตรงนี้นะครับขยับต้นคอ เก็บคางในท่านอนคว่ำแบบนี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าทำท่าให้มันยากขึ้นก็ใช้ยางยืดคล้องศีรษะเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็วางลงไปแบบนี้เก็บขึ้น แล้วผ่อน ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตใช้แรงต้านพวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการตึงปวดมันดีขึ้นนะครับทีนี้เราไม่มียางยืดเราจะใช้มือแทนได้ไหมก็ได้นะวิธีการก็ลองทำแบบนี้นะครับให้นอนราบนอนราบแบบนี้แล้วก็นอนคว่ำแขนไว้ข้างหน้าในลักษณะนี้นะครับเราใช้ ยกแขนขึ้น แล้ววางลงยกแขนขึ้น ลง ขึ้น ลงแบบนี้นะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตถ้าทำได้ดีเราทำสองข้างพร้อมกันเลยเนาะ ถ้าเราทำได้นะครับสองข้างมันจะยากขึ้นหน่อยอาจจะเพิ่มความยากโดยการถือขวดน้ำก็ได้ถือขวดน้ำแล้วทำต่อไปทางด้านนี้กางปีกเหมือนเครื่องบินแบบนี้แล้วก็ยกแขนขึ้น แล้ววางลงยกขึ้นแล้วก็วางลงนะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเหมือนกันต่อไปทางด้านหลังทางด้านหลังคว่ำมือลงตั้งมือแบบนี้เนาะแล้วก็ขึ้น แบบนี้แล้วก็วางลงนี่ นะครับสำหรับคนที่ปวดคอบ่านะครับช่วยได้เยอะเลยสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสักเซตสองเซตก็พอแล้วก็ทำทุกวันนะแค่นี้มันก็จะช่วยทำให้อาการปวดคอบ่ามันดีขึ้นแล้วแล้วก็ท้ายอีกสักท่าหนึ่งก็จะมีท่านี้นะเอามือจับอย่างนี้นะครับสองข้างนะครับแล้วก็ยกแขนขึ้นดึงมาข้างหลังแบบนี้แต่คอตรงๆนะตัวตรงๆแล้วก็ แบบนี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับทำสองถึงสามเซตเนาะจริงๆถ้าทำได้ทุกท่าน่ะจะดีถ้าทำท่าเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ผลน้อยกว่านะครับถ้าใครทำได้หลายท่าเนี่ยมันก็จะได้ครอบคลุมหลายๆมัดใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บมันตึงมันปวดมากกว่าเดิมแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อบางมัดที่มันไม่ทำงานหรือมันอาจจะบาดเจ็บอยู่เวลาไปออกกำลังกายพวกนี้มันจะทำให้ปวดมากขึ้นนะครับท่าสุดท้ายจับประมาณนี้แล้วก็ใช้มือนะวางแบบนี้ แล้วดึงมือขึ้น เกร็งไหล่แล้ววางลง หมุนแขนบิดออกนะครับเวลาหมุนหมุนอย่างนี้แล้วบิดออกแล้วยกขึ้นในลักษณะนี้แล้วก็กลับมาเหมือนเสียบดาบเนาะจับแบบนี้แล้วก็ค่อยๆหมุน ปึ๊บ อย่าแขนสุด ยกขึ้นไปอย่างนี้เกร็งไหล่นิดนึงแล้วก็กลับมาวางลงหมุนค่อยๆหมุนกลับมา สิบครั้งทำทุกวันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดคอบ่าที่บริเวณนี้มันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นใครที่มีอาการตึงปวดเนี่ยนอกเหนือจากการบริหารโดยการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็นวดที่สอนไปเมื่อวานแล้วเนี่ยแล้วก็ยืดเส้นประสาทแล้วก็คือการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงซึ่งเราต้องทำทุกวันนะถ้าเราทำทุกวันเนี่ยอาการพวกนี้มันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นมากๆครับฝากไว้ด้วยกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็สอบถามพวกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างหรือ inbox ก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับใครที่กำลังดูคลิปอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ทาง TikTok แล้วก็ ไลน์ Woom ของเรานะก็มีคลิปแล้วก็มีคอนเทนต์ฝากติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับหรือปรึกษาได้ทาง ไลน์ ก็ได้ขอคลิปก็ได้สงสัยปรึกษาได้แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ